มีปลากินเว้ย
สวัสดีกันยามเย็นๆครับผม
นานนานนาน
วันนี้เราก็มาดูอีกหนึ่งวิธีในการที่จะบำรุงปลานะครับ ด้วยการให้อาหารตามที่เห็นครับอ้าวหมดแล้วบ่
เดี๋ยว
เอาไหมเอาไหมเอาไหมหาวิธีการนะครับ เนี่ย ทุกๆเช้านี่เวลาผมไปทุ่งนาผมจะได้หอยมาครับ
นานนานนานเองเองเป็นคนให้ด้วยหนึ่ง
หอยเชอรี่แบบนี้ครับ
โอ้ ที่จะไปนอนที่นู่น
อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับวางดูครับ ไม่ได้ให้แบบนี้นะครับ อ้าว ดูวิธีการนะครับ ทุบเลยครับอืม จอบครับจอบ อืม อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ่าถัดจากนั้นครับถัดจากนั้นถัดจากนั้นคอยดูนะครับคอยดู นี่ มาแล้วครับมาแล้ว ยังไม่มาครับยังไม่มา ดึงดึงดึง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ หมดหมดหมดนาน หมดแล้วครับ ต่อไปครับต่อไป อาหารเรา นี่ครับกินกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่ครับขึ้นมากินโอ้โห แย่งกันกินครับนี่ ทางด้านนี้ เอาพี่นิวลองทุบดูลูก เห็นไหมครับขึ้นมากินเพียบเลยครับนี่ ทางด้านนี้ครับอืม ตะลานทุบครับ ทุบละเอียดยังครับ
เอาไปใส่เลย
อืม ทุบแบบนี้ครับนี่ครับ อ่า หอยครับหอยเชอรี่ครับ อย่างดีนะครับนี่ อืม เอาพี่นิวมาด้านนี้ลูก เอาถือกับตาลานลูกถือตาลาน เอาถือถือคนละข้างสองมือสิลูก สองมือทางนู้นถือทางนู้นไม่ใช่ถือทางนี้เออ
นี่นี่นี่มุมนี่อัน
เอาวางลงทีละนิดทีละนิดทีนี้
เอาเองก็วางให้ปลาเว้ยอย่าวางในเด่นนะอย่าวางเยอะเว้ย ไอ้นั้นอะเอ้ไอ้ไหนมันมันไม่แตกส่งมาทางนี้เว้ยตาทุบไหม
อืม ปลาขึ้นมากินแล้วครับนี่ จุบจับจุบจับเลย
นี่ มันไม่ค่อยแตก
มานะครับเพราะว่าเราไปทางด้านนู้นดีกว่าพี่นิวถือไปด้านนู้นลูกปลามันอยู่ด้านนู้นนู่นนู่นนู่น
นะ
ไหนทางไหน
ทางนู้นทางนู้น
ไปที่พวกเราให้เมื่อกี้นะ
นี่นี่ตรงนั้นตรงนั้นนั่น ไปเดินไปด้านนู้น
เดี๋ยว มาให้นะ
อาหารเสริมครับอาหารเสริมแต่ก็เริ่มมาแล้วครับ อ่าตรงนี้แหละนะร้านนี่ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยนี่นี่ตรงนี้เลยนี่นี่
ใส่เลยไอ้พี่ดิว
อันละ
มาแล้ว
มาเลย
มาแล้วบอก
มาแล้วยัง
ลงไปเลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เอาละ เห็นมันขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ นี่ครับหอยเชอรี่ แบบนี้ครับนี่ เอาโยนลง
นี่เห็นมาแล้ว นี่นี่มันเริ่มมาแล้ว
มันกินข้างล่าง มันกินข้างล่าง มันกินข้างล่างนี่นี่มันขึ้นมาแล้วนี่ ก็มันไม่ได้ลอยเหมือนอาหารไง
นี่นี่
นี่ นั่นขึ้นมาแล้วครับวุบวับวุบวับเลยบูดวุบวับวุบวับ
ใส่เลย
นี่ หอยเชอรี่ครับ
ใส่ไปเลยพี่นิว
เผอิญว่าหอยที่เราให้เนี่ยมัน มันไม่ได้ลอยนะครับ มันก็เลย มุดกินอยู่ข้างล่างนี่ครับ มันมุดกินครับ นี่นี่นี่ขึ้นมาแล้วลอยขึ้นมาแล้ว
ปลาปลา
ไปด้านนู้นหน่อยลูก
อ้าว
ตรงนู้น นี่ครับทุบลงไป แล้วมันก็กินครับ โอ้ อาหารเสริมอย่างดีครับโปรตีนชั้นสูงเลยครับนี่ นี่ครับหอยเชอรี่ อืม อืม ประมาณนี้ครับอันนี้คือหอยของเรานี่เอาลงให้เลยนี่ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวทุบต่อครับเดี๋ยวทุบต่อ หอยเราเยอะครับขึ้นมากินบุ๊บบ๊อบบุ๊บบ๊อบเลยครับมาเลยครับโอ้
พ่อแม่จะไปโรงพยาบาลแล้ว
นี่ครับ ทางด้านนี้ครับเดี๋ยวเรามาทุบต่อกันครับ พี่นิวเอาจอบมาด้านนี้ลูก โอเคเดี๋ยวเอา หอยมาวางแล้วก็ทุบกันนะครับหอย ที่ทุ่งนาเราเยอะนะครับ ประมาณนี้ครับทุบๆแล้วก็โยนลง เป็นอาหารเสริมอย่างดีครับเอาพี่นิวถือหอยมาก่อนลูกเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับต่อไปก็จะ นำหอยหำหอยมาพี่นิวหอยมาใส่ถัง เรามีหอยเยอะครับ
อ๋อก็ล้างได้แล้วเลย
เอาละครับได้มาแล้วครับหอยเชอรี่ นี่ก็เทลงตรงนี้ครับแล้วก็ทุบ หอยเราเยอะครับแต่ละวันนี้ได้มาคือประมาณว่า หมักเป็น น้ำหมักหอยเชอรี่นี่เยอะแล้วนะครับถ้าเหลือก็ไม่เป็นไรครับ ทีนี้ก็ทุบครับอืม อืม ตัวไหนที่มันร่วงก็ ปล่อยไว้นี้นี่แหละนะครับ จากนั้นก็กวาดลงเลยครับ เดี๋ยวมันก็มากิน มาแล้วครับมาแล้ว เพียบเลย นี่ครับมาแล้วครับ อืม เป็นประมาณนี้ครับ บางคนก็เสียดายครับแต่สำหรับที่นี่มันเยอะครับก็เลยต้อง ทำแบบนี้เพื่อที่จะ ลดในเรื่องของปุ๋ยเอ้ยไม่ใช่
กินแล้วโอ้
ขึ้นมากินเพียบเลยครับตอนนี้ นี่ครับ คอยดูนะครับแล้วเขี่ยลงครับนี่ แบบนี้ครับ ก็จะขึ้นมากิน นั่นแหละครับ มาเต็มเลยครับเห็นไหมครับฟองอากาศมันขึ้นโอ้พี่นิว ขึ้นสวบกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาพี่นิวลองเอามาทุบดูลูก เอาใส่มาลองทุบดู เห็นไหมครับ อยู่ด้านนี้ครับ ขึ้นมากินวุบวับวุบวับเลยนะครับ อ่านะครับ
กลัวปู
อาหารเสริมอย่างดีครับ กลัวปูโอ้โหกลัวปู
เอากลัวปู
นี่ครับ เดี๋ยวหอยไปทุบอีกครับ หอยเรานี่จะเยอะอยู่แล้วครับ มาก็ทุบเลยครับวางวางวาง อันนี้ปูก็โยนลงในน้ำไป นะครับ เทแบบนี้ครับ
เจ้าฝังจน
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเขาจะเริ่มรู้ครับเพราะว่าเราได้หอยมาทุกวันตอนนี้ก็ทุบทุบตรงนี้นะครับให้ตรงนี้แหละ
อาหารหมดก็ให้อันนี้ไปก่อน
เอานะครับ ใช่ผสมผสานเดี๋ยวเอาผสมลำนะครับวันต่อไปเดี๋ยวจะต้องผสมลำทุบเบาๆลูก เดี๋ยวมันจะร่วงตัวอื่นมันจะร่วงไง นี่ครับ อาหารปลาแบบโปรตีนชั้นสูงเลยนะครับนี่ ได้มาจากทุ่งนาเราครับไม่ต้องห่วงที่นาเราเยอะ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ อาหารชั้นดีอ่ะทุบแล้วก็เขี่ยลงเขี่ยลงฝั่งด้านนี้ด้วยลูก อืม ทุบลงทุบลง อ้าว <laughs> กระจุยกระจายเลย
<laughs> เอ้ย
อ้าวเขี่ยลงเขี่ยลง
เอ้ย อืม
อ่าเราก็เดินไปด้านนู้นเลยทุบแล้วเดินไปด้านนู้นเลย อ่ะเดินไปเลยแล้วพ่อจะวางไว้ทุบใหม่ เอามาทำ อืม ทุบเลยครับ ทุบปาบปาบเลย ถ้าจะทุบอย่างนั้นมันก็กระจายหมด เดี๋ยวพ่อทุบให้ดูไหม เวลาทุบนะก็ต้องทุบ ทุบเบาๆแบบนี้ก่อนเวลามันละเอียดค่อยทุบแรงๆ ให้มันโดนทุกตัว คือถ้าเราทุบแรงๆเลยเนี่ยมันจะ กระเด็นกระดอนเห็นไหมกระเด็นกระดอนแล้วทำให้ตัวอื่นตกลงไป ถ้ามันไม่แตกปลากินไม่ได้ แต่ถ้าแบบนี้นี่ แตกละเอียดแน่นอน นี่ ครับเขี่ยลงไปครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ของพี่นิวยังไม่ได้ทุบฝั่งด้านนู้นนี่ปลามันขึ้นมากินเยอะแล้วครับ เบาๆก่อน นี่ ละเอียด
ครับ เอาไปละ
ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะ ให้อาหารปลาก็จะเป็นแบบนี้ครับทุกเช้าทุกเย็นของเราครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อยๆครับว่าเมื่อเราให้อาหารเสริมแล้ว มันจะโตขนาดไหนก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเรา มีรำผสมด้วยก็จะดีแต่วันนี้ลองลองดูก่อนครับเดี๋ยววันต่อไปเราค่อยมาทำกัน สวัสดีครับพี่นิวครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ
สวัสดีครับ ไปแล้วครับ
ครับผม